ບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້າຍສຸຜູ້ສຸຄົນ ພົບພໍ້ກັບໄຊນານາອີກແລ້ວ ດົນແລ້ວໄຊນານາບໍ່ໄດ້ມາກິນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ເປັນເດືອນແລ້ວ ມື້ນີ້ໄຊນານາຈະພາພີ່ນ້ອງມາກິນຕຳ ກິນສົ້ມຕຳ ສຸດຮອດສຸດອະລັງການ ສົ້ມຕຳ ອາກາດຮ້ອນໆແບบนี้พี่น้อง กินส้มตำมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆโลด อืม แกมกับผักสารพัด ผักชี ผักชี อืม ผักสลัด ผักคะพี่น้อง มาผักบุ้งก็มีมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง พบพ้อหากพบพ้อกับไซนานาเป็นเวลาหนึ่งเดือนพี่น้องบ่ได้อัพคลิปลง มาแซ่บๆนำกัน อืม ตำบักหุ่งกินยามหัวแลง อากาศร้อนๆ อืม อืม แซ่บๆโลด อืม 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 ฝากคนที่เข้ามาเบิ่งนำแน่เนาะ เข้ามา กดไลค์กดติดตามให้แน่ ช่องของไซนานา NoumNaNornNaow พี่น้อง เพื่อที่บ่พลาดโอกาส ในการติดตามคลิปใหม่ อืม แซ่บ อืม บรรยากาศมันได้เนาะ <coughs> เป็นไอพะโคโรนาก็สิบ่แม่น สมัคร โอ้ย แซ่บบ่แซ่บเป็นไอเลย <laughs> จวด อืม แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ อัดวิดีโอแล้ว อืม บรรยากาศมันได้พี่น้องมา กิน อืมผักคะ เหม็นอำลำขมอำลำ
พอเถอะใส่
อืม